เมืองไทย ดอทคอม
เรามาเจอน้องก็สามคนครับเขาเป็นเพื่อนกันนะครับกำลังเก็บใบชาอยู่น้องคนนี้ก็แต่งตัวเป็นชุดประจำเผ่าก็คือเผ่าอาขานะครับน้องคนกลางก็เป็นไทยใหญ่ส่วนน้องสาวคนนี้ใส่ชุดจีนครับก็อาศัยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับทีนี้ก็มาช่วยกันเก็บใบชา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักชาด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าบางส่วนเนี่ยยังมีความต้องการยอดชาอยู่ก็เลยไปเก็บในส่วนที่ชามันขึ้นแล้ว แต่ขอดูในที่อยู่ในตะกร้าหน่อยได้เยอะหรือยังเนี่ยวันนี้
<laughs> ยังไม่ได้เยอะค่ะ
ยังไม่เยอะนี่นี่นี่เยอะละ อ๋อ นี่ครับหนึ่งยอดสามใบ นะครับนี่คือมาตรฐานการเก็บชาครับ ได้ยินมาว่าชาสิบกิโลเนี่ยเวลาเอาไปผ่านการอบหรือกรรมวิธีทำใบชาแล้วนะครับ น้ำหนักเหลือแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเองก็ทำให้ มูลค่าหรือราคาเนี่ยสูงขึ้น หลังจากที่เราไปชมไร่ชาอูหลงมาแล้วครับวันนี้ก็ได้เวลาในการดื่ม ชาอูหลงก้านอ่อนของแท้หลังจากที่ผ่านกรรมวิธีอบอะไรนะครับเรามาชิมกันว่า อร่อยแล้วก็ชุ่มคอแค่ไหน
น้ำต้องเดือดให้ได้ที่นะคะ
ต้องเดือด
จ้ะเดือดจัดเลย
น้ำอุ่นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ต้องเดือดจัดๆเดือดคักคัก
เดือดคักคัก
น้ำแรกไม่เอา
น้ำแรกทิ้ง
จ้ะ
ไม่เสียดายครับ
ไม่เสียดายค่ะ อ่าล้างล้างใบชาพวกฝุ่นในอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ใบชาคลายตัว
อ๋อ จริงๆแล้วประโยชน์ทางการดื่มชาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็มีลดความดันลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย
ฮะ
ลดไขมันในเส้นเลือด
มีหลายคนไม่กล้าทานชาเขาบอกว่ากลัวท้องผูก
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
อันนั้นไม่ใช่ค่ะขอแก้ข่าวคือที่ทานชาแล้วท้องผูกเพราะแช่ใบชาไว้ เวลารินอะน้ำไม่หมดเนี่ยค่ะ
ครับ
เลยจะทำให้ท้องผูก
อ๋อหมายความว่าถ้าเราเอาชาแช่ในน้ำน้ำนานๆเนี่ย
จ้ะ
สารที่อยู่ในชามันจะละลายออกมาผสมอยู่ในน้ำ
ใช่ค่ะ จ้ะ
ทำมีฤทธิ์ทำให้ท้องผูก
ท้องผูกแล้วที่บอกว่าดื่มชาแล้วนอนไม่หลับด้วยเหมือนกัน
เป็นเพราะอย่างนี้
จ้ะ อ่าดึงแก้วยาวค่ะ
ดื่มแก้วยาวเลยใช่ไหมครับ
ดึงเลยค่ะ จะ
จะหกไหม
ไม่ค่ะพอดีกับแก้ว
โอ้โหพอดีเลยนะ
อ่าแก้วแก้วยาววางแก้วสั้นค่ะ อ่าฮะแก้วยาวดม กลิ่นของชาจะอยู่ในนี้
อืม
เย็นมือไหมคะ
ใช่ใช่
เย็นมือแล้วก็
อุ่น
จ้ะ
<laughs> คึงอ๋อนี่จริงๆก็คือวิธีการทำให้ร่างกายเราได้รับความอบอุ่นเป็น
ใช่
ส่วนที่เหลือจากการดื่มชาคือแก้วเนี่ยมันวอร์มในตัวนะครับอากาศเย็นๆแบบนี้ครับก็ช่วยได้เยอะเนาะแล้วเวลาซดชาดังๆเนี่ยก็ถือว่าไร้มารยาทหรือเปล่า
ไม่ค่ะคนจีนคนจีนไม่ใช่ถ้าเสียงเสียงยิ่งดัง
บางที
รสชาติชายิ่งดี
ล่ะ
อ่าฮะ
แต่มันร้อนนะ
ร้อนอ่ะซดดังๆอ่ะ ไอความร้อนมันจะไม่ค่อย
เหรอ
<laughs> จ้ะ
ขอขอสักดอกนะขอสักดอก เออมันไม่ร้อนจริงๆนะ อืมหมูถ้าจิบจิบนี่มันพองปากเลยนะ จริงๆนะแสดงว่าอากาศมันเข้าไปพร้อมกันมันก็เลยทำให้ความร้อนเนี่ยมันลดลงไปด้วยนะครับคุณผู้ชม หอมอะ
อ่ารสชาติตอนแรกมันจะขมๆฝาดคอนิดหนึ่งใช่ไหม
อ่าฮะฮะ
อ่าสักแป๊บหนึ่งเวลากลืนน้ำลายจะหวาน
ใช่ตอนนี้หวานติดลิ้นโคนลิ้นเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับคนที่คิดวางแผนหรือยังไม่ได้คิดวางแผนนะครับในการเดินทาง ที่นี่ครับเลาลีอยู่ที่วาวีเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำครับเป็นไงครับลองมาดื่มชาหรือชิมชาสดๆจากไร่ที่นี่ครับชุ่มคอชื่นใจ แล้วก็มีบริการ ขายด้วยนะครับสามารถซื้อกลับไปฝาก เพื่อนๆได้ด้วย ที่นี่ก็คือลาลีฮิลรีสอร์ทครับทางผมและทีมงานก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และก็ที่พักให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ขอขอบคุณ โรงเตี๊ยมเลาลีเช่นกันครับกับขาหมูมันโถที่แสนอร่อยเมื่อวานนี้นะครับ ท้ายนี้นะครับผมอิดเมืองไทยและทีมงานทุกๆชีวิตเลยก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมครับที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดครับแล้วก็ขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการของเรามาตั้งแต่ต้นนะครับนั่นก็คือ บางกอกโฮสต์ ดอท คอม ออกแบบเว็บไซต์และเว็บโฮสติ้งนะครับ เครื่องนำทาง Garmin by อี เอส อาร์ ไอ Thailand รถเช่า เอวิส จะไปไหนครับทั่วไทยทั่วโลก เอวิส รถเช่ารถเขาใหม่มากๆครับกล้องโอลิมปัสครับภาพสวยๆทั้งหลายถ่ายด้วยโอลิมปัสนะครับในเทปหน้าเมืองไทย ดอทคอม นะครับจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต่อรับรองยังคงหนาวอยู่เช่นเดิมนะครับโปรดติดตามชมในตอนต่อไปท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
บุพาฟ้าเขาจะเหน็บจะหนาวก็จะไป แดดจะร้อนไม่หลับไม่นอนก็จะไป จะฟ้าลมฝนก็เสือกก็สนสักแค่ไหน
ได้สิบนะ โอ้โหไอ้มันพูดจาเลยตบปากด้วยเอาสตาต่อย
ก็จะไป
ไอ้กลัว ไอ้เมืองผิดผิดเมืองไทยไม่มีทางนะดู
กับเมืองไทย
ได้ดิโด
กับหนึ่งชีวิต
เย็นเฮ้ย
ที่ฉันลิขิตเอ
อย่าเยือกอ่ะ
ง ขอเป็นตัวของตัวเอง แบบเต็มเต็มสักที แม้จะเหนื่อยล้า เมื่อยขาสักกี่ที แต่ฉันว่ามันก็ยัง